BMW Interior Camera โหลดภาพออกจากแอปยังไง ไปดูกันเลยค่ะ BMW Interior Camera นะคะ ก็คือการบันทึกภาพนะคะในห้องโดยสารไม่ว่าจะเป็นวิดีโอแบบนี้ หรือว่าจะเป็นภาพแบบนี้ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ เราก็จะมาเข้าในกล้องภายในห้องโดยสารนะคะพอเข้ามาเรียบร้อยค่ะ ให้เรากดที่ Gallery นะคะ เข้ามาที่ Gallery เสร็จแล้วก็จะมีทั้งภาพแล้วก็วิดีโออยู่นะคะ เราก็จะมากดที่ปุ่มส่งออกสื่อนะคะ พอส่งออกสื่อก็จะเป็นสื่อที่เฉพาะที่เราเลือกนะคะ คือสื่อล่าสุดหรือว่าจะเป็นในส่วนของการส่งออกทั้งหมดนะคะ ก็จะขึ้น QR code แบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำกล้องนะคะ มาสแกนได้เลย สแกนเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าให้เราดาวน์โหลดแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด เพียงเท่านี้นะคะก็จะเป็นการดาวน์โหลดรูปหรือวิดีโอนะคะ มาไว้ในโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแอป Interior Camera ใช้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะ